สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Nos สอนเทรด คลิปนี้เราจะมาอัปเดตในส่วนของทองคำกันนะครับ ประจำวันที่ 27 ถึงวันที่ 31 ตุลานะครับ โอเค มันรกจังเลยอ่ะ ผมขอลบก่อนได้ไหมทุกคน เดี๋ยวค่อยว่าเป้ากันใหม่เนาะ ไป โอเค ขอลบก่อนดีกว่า มันเยอะเกินอ่ะ แบบนึงนะ โอเค ขอลบใหม่เนาะ ว่ากันง่ายๆด้วย Smart Money ก็แล้วกัน Smart Money อันนี้ว่าง่ายๆก่อนเนาะ แต่ที่จริงมันไม่ได้มีอะไรหรอก โอเค ข้างบนนี้มองเป็นในส่วนของ Supply เนาะ หรือ Order Block ได้นะครับ เป็น Order Block ได้ละเนาะ ก็มันก็มีแค่นี้ Smart Money มันก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอก มีในส่วนของแฟร์เนาะ มีในส่วนของแฟร์ มีอะไรอีก แล้วมีตรงนี้ก็ถูกเคลียร์ไปแล้ว ก็เหลือแค่ตรงนี้เนาะ เหลือแค่ตรงนี้ อันนี้คือใช้ดูเป็นของ day นะ มันจะง่ายกว่านะครับ มีแฟร์ตรงนี้ แค่นี้ ก็ไม่ได้มีอะไรแหละ อยู่ประมาณนี้ ลึกลงไปหน่อยก็เป็นในส่วนของไอตัวนี้เป็น breaker block ได้ breaker block ได้ แต่ถามว่าจะลงไปลึกขนาดนั้นไหม ไม่รู้แหละ ช่างมันเถอะเนาะ แต่คร่าวๆในระยะนี้ time frame day ก็มองเห็นแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค เรามาดูในส่วนของ 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมง อย่างที่บอกนะครับ ในเลเวลของตัว Mind Map เนาะ 4,023 หลุดไม่ได้ ดีดขึ้น ชุดนี้ก็หลุดไม่ได้เหมือนกัน ดีดขึ้นเนาะ ถ้าดูใน time frame เล็กๆเราจะเห็นเป็น trend line แต่แค่นี้ก็มองออกแล้วว่า trend line มันตี มันเริ่มบีบราคาเนาะ มันเริ่มบีบราคา เหลือแค่ว่าจะเซอร์ไพรส์แค่ไหน เซอร์ไพรส์แค่ไหนเนาะ ใน 4 ชั่วโมงเนี่ย มันเห็นในส่วนของB point เนาะ B point ของตัว H4 นะครับ มี B point ของตัว H4 เพียงแต่ว่ามันไม่ขึ้นมาสักทีเนาะ ดีไม่ดีติดอยู่ trend line แถวนี้แหละ 4 ชั่วโมงดูแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรครับ กำลังบีบราคาเนาะ ไปดู 1 ชั่วโมงดีกว่า โอเค 1 ชั่วโมงให้ trend line ได้ ราคามันเริ่มบีบแล้ว ประมาณนี้เนาะ ราคาเริ่มบีบตัวแล้ว Expand ไปฝั่งไหนตามครับ แต่ส่วนตัวแล้วมองว่า <coughs> ราคาถ้าจะลงจริงได้ต้องหลุด 4023 ให้ได้ หลุด 4023 ไม่ได้ ก็ต้องขึ้นไปเอาแรงขึ้นไปต่อรองเนี่ย โซนพวกนี้ใน time frame ย่อยๆ มีอะไรบ้าง เราก็จะสามารถมองเห็นได้ครับ แต่ว่าถ้าเป็น trend line เนี่ย ขอให้มันหลุดไปก่อนเนาะ ทีนี้มาว่ากันด้วย harmonic นะ ผมเห็นตรงนี้นิดนึง ให้เป็น เดี๋ยวขอดูกันนะ มันมีกี่ตัวเนี่ย 1 2 3ผมเชื่อตัวนี้ดีกว่า ที่จริงมันมีหลายตัวอยู่นะ แต่ผมเชื่อตัวนี้ดีกว่า ประมาณนี้ผมเชื่อตัวนี้ดีกว่าเนาะ มันมีตัวนี้1ฟึบ2ฟึบ B point มีอยู่ตรงนี้อีกตัวนะ แต่ไอเนี่ย B point ไม่ผ่าน เห็นไหม <coughs> นี่นะครับ B point ของตัวนี้ไม่ผ่าน เห็นไหม เมื่อไม่ผ่านเนี่ย ก็ต้องวัดใจดูแล้วมันยกไปได้กี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ายกเหลือ เอ้ย พูดผิด <laughs> ถ้ายกเหนือ C point นี้ได้ มีโอกาสไป retest หรือว่าไปเช็คราคาที่ไอตัวของ B point ของตัวใหญ่ 4 ชั่วโมงเนาะ ก็แถวแถว 1485 หรือ 1490 นั่นแหละ ที่ผมบอกนั่นแหละ แต่ผิดพลาดวันนั้นนิดนึงตอนที่ผมไลฟ์นะ ผมเห็นว่ามัน time frame 30 มันลงได้ แต่ผม bias ที่ time frame เล็กว่ามันจะงัดขึ้นต่อไปอีกนิดนึง ไหนๆก็ใกล้นี่แล้วเนาะ จะไปเอา 90 อะ ไม่ไป สุดท้ายก็ลูดลงมาขนาดนี้นะครับ ก็นี่แหละการเทรดนะ แต่การเทรดมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ก็มีพลาด แต่ก็พลาดในสิ่งที่เราต้องรู้ตัวนะครับ ก็ยอมรับนะ การเทรดใครไม่พลาดไม่มีหรอก ปึ๊บ เหลือแค่นี้ติด B point ยกหนีขึ้นเนาะ มาดู time frame เล็กกันดีกว่า ขอเป็น 15 นาทีก็แล้วกัน 15 นาทีมีตัวนี้อีก 1 1 2 3 1 2 3 1 2 3 โอเค งั้นก็ต้องเป็นตัวนี้ ชิป เมาส์ไม่ค่อยดูดมือเลยครับทุกคน ต้องเปลี่ยนที่รองเมาส์ละ แล้วมีตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้หน้า retest แต่ถ้ามันยกเหนือ A point เออะไรนะ X point ได้แล้วไปต่อนี่คือมันก็จะขึ้นไปข้างบนแล้วนะ เนาะ ก็จะขึ้นไปข้างบนละ ลุ้นแค่ว่าขอให้มันยืน X point ได้ตึ๊บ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 แล้วดีดขึ้นข้างบนนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้เนาะ มองว่าถ้าเป็น time frame day ใครสาย smart money ก็รอให้มันไปถึง จุดที่ควรจะน่าต่อรองราคาก่อน ขึ้นไปถึงโซนนี้ไม่ผ่านถึง order block แล้วมีแท่งยืนว่าจะลง อันนี้แหละครับ ค่อย sell ลงมาเนาะ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นไปถึงข้างบน แล้วหลุด trend line ข้างล่างฟึบมาต่อรองข้างล่าง ค่อย buy จากข้างล่างขึ้นไปก็ได้ครับ มันไม่มีอะไรเสียหายเนาะ แต่ว่า ครึ่งๆกลางๆอย่างเงี้ย คุณต้องมองให้ออกว่ามันจะไปที่ไหน ถ้าไม่ผ่านแล้วค่อยต่อรองราคาไหมอะไรไหมมันจะมีชั้นเชิงในเรื่องของการ ไม่ใช่ชั้นเชิงขออภัยใช้คำว่าตรรกะในการเทรดนะตรรกะในการมองนะครับ บางคนก็ buy แถวเนี้ยเพื่อไปข้างบน บางคนก็ sell แถวเนี้ยเพื่อให้มันลงมาข้างล่าง แต่แนะนำว่าให้มันไปถึงก่อน ถ้ามันไม่ผ่านหรือมันทำอะไรต่อรองเท่าไหร่ ยังไงไม่ผ่านยังไงตามเงื่อนไข ค่อย sell มาแถวนี้ไม่ผ่านอะไรค่อย buy ก็ได้ครับ โอเค มาดูในส่วนของ mind map เห็นไหมครับ mind map ตอนนี้ติดอยู่แถวนี้เลย กลับมา พยายามดึงตัวเองกลับมา test ที่ 4121 เนาะ 4121 ยกขึ้นไป ดูว่าจะผ่านได้ไม่ได้เนาะ ถ้าผ่านได้มันก็จะขึ้นไปเล่นข้างบนนะครับ ขึ้นไปเล่นข้างบนแป๊บหนึ่งนะ ปึ๊บ ให้มันขึ้นไปเป็น หน้าของมันเนาะ นี่ ฟึบยืนได้ฟึบ ผ่านขึ้นต่อ หลุด1เลเวลมีโอกาสไปเท่าไหร่ครับ2เลเวลมีโอกาสมาที่ 4260 โดยประมาณนะครับ ก็อยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าลงก็อย่างที่บอกแหละ มันต้องหลุดไอ้ 4023 ให้ได้ มันถึงจะมามีโอกาสมาที่ center ที่ 3897 นะครับ มาดูในส่วนของดอลลาร์เนาะ เวลาจะไม่พอแล้วเนี่ย ดอลลาร์ครับ ยกตัวขึ้นมาอยู่ที่ 99 ครับ มีโอกาสที่จะพักตัว หรืออันนี้มันยังไม่จบเนาะ มันจะอาจจะฟอร์มตัวสะสมราคา แต่ที่แน่ๆ ถ้าไม่ผ่าน B point ของมันชุดเนี่ย แถวแถวไอ 98.56 เนาะ หรือ X point ของมันขึ้นมาแล้วอะถ้ามันยกหนีไปต่อได้ ก็นี่เลยครับ กลับมาที่19 99ถึง100 นะ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แผนสำหรับสัปดาห์หน้าเนาะ แล้วก็ข้อมูลสำคัญ อันนั้นเดี๋ยวเอาไว้ให้ มีข้อมูลสำคัญอยู่ในแผนของ ห้องนักเรียนด้วยนะครับ เดี๋ยวจะไปสื่อสารที่นู่นอีก โอเค ขอบคุณผู้ติดตามครับ ผู้ที่เข้ามาดูคลิป แล้วก็ผู้ที่เข้ามากดหัวใจกดไลค์กดอะไรต่างๆเนาะมา ใครยังไม่มีห้องลิงก์อยู่หน้าโปรไฟล์นะครับ ดูใน คอมเมนต์หรืออะไรก็ได้ ผมจะทิ้งลิงก์หน้าโปรไฟล์ไว้นะครับ ก็ คลิปประจำอัปเดตประจำครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมั้งก็อยู่ประมาณนี้แล้วเนาะ ไม่มีละก็อยู่ประมาณนี้ไม่รู้จะให้อะไรละมัน คือมันต้องรออะโซนนี้รอไม่มีอะไร ให้ต้องคิดมากนะครับ โอเค คลิปทองคำในครั้งนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ